ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหน้าสาวหมวยนะคะ ให้ไปได้ทุกงานเลย เพราะเห็นหลายๆคลิปเนี่ยเป็นลุคฝรั่งใช่ไหม วันนี้นะคะเราจัดสายหมวยให้ด้วยนะคะ เพราะว่า palette ของเรานะคะ แต่งได้ทุกลุคนะจ๊ะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้ผสมกับสีนี้นะคะ เขียนคิ้วได้เลย วิธีการเขียนคิ้วของนุ่นนะคะ นุ่นก็จะทาฐานใต้คิ้วก่อน หลังจากนั้นก็ทาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีเข้มนะคะ ระบายนะ ตั้งแต่กึ่งกลางคิ้วมาจนถึงปลายคิ้วนะคะ โอเค อีกข้างหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีอ่อน ทาบริเวณหัวคิ้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะปัดคิ้วให้ดูซอฟต์ลงนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาของสาวหมวยก็คือสันจมูกใช่ไหม เราก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ไลท์ดั้ง ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีตาเป็นสีนี้นะคะ ทาสีเดียวเลยทั่วเปลือกตา สีนี้เวลาอยู่บนเปลือกตาของสาวหมวยอย่างเราๆเนี่ย สีสวยพีคมาก โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีชมพูนะคะ แต้มอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันดูแบบหวานขึ้นละมุนขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลงไฮไลท์นะคะ เป็นสีนี้นะคะ บริเวณสันคิ้วเล็กน้อย เราก็ลงไฮไลท์เพิ่มบริเวณหน้าผากนะคะ สันจมูก แล้วก็ปลายจมูกค่ะ สำหรับแก้มนะคะ เราก็จะ shading เล็กน้อยนะ ด้วยสีนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปัดแก้มด้วยสีแดงนี้เล็กน้อยนะคะ บริเวณข้างแก้มนะ ส่วนหน้าแก้มเราจะแตะเป็นตัวนี้นะคะ ไฮไลท์เล็กน้อย สีเดิมเลยนะคะ Perfect อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วถ้าอยากให้ลุคนี้ดูเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะเติมสีน้ำตาลผสมกับแดงนี้ก็ได้นะคะ ตรงปลายตาเล็กน้อยนะ โอเค สำหรับตาล่างนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะ ทาตาล่างนะคะ เราจะทาจากปลายตามาจนถึงกลางตาดำนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะกรีดอายไลเนอร์กันนะ อายไลเนอร์นะคะ เราก็จะกรีดตามแนวเส้นขอบตาเลยนะคะ แต่ว่ามี wing หางนิดนึง เพิ่มความตาโต หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้แปรงสะอาดๆนะ blend บริเวณขอบที่เราคัดเบ้าเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ให้มันยิ่งดูละมุนมากขึ้น ต่อมาก็ปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ ทั้งขนตาบนและขนตาล่าง เพราะว่าสาวหมวยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการติดขนตาใช่ไหมนุ่นก็เลยสอนลุคที่ไม่ต้องติดขนตาด้วยซ้ำนะคะ จะได้ง่ายๆ สุดท้ายนะคะเราจะมาจบลุคนี้ให้โดดเด่นด้วยลิปของ Melissa Chris นะคะ สี Cherry Bomb เบอร์ สิบแปด นะคะ เราจะใช้แปรงนะคะทาไม่จำเป็นต้องแบบตรงขอบปากมากนะคะ อาจจะแบบเกินๆมานิดนึงได้นะ เพิ่มความเซ็กซี่ โอเค เราก็จะจบลุคนี้ด้วยกลอสนะคะ เหมือนเดิม โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะ หมวยสวยสะดุ้งมากๆเลย โอเค เราจะให้ดูนะคะว่ารู้สึกยังไงกับลุคนี้ ดี ชอบไหมเคยแต่งอย่างนี้มาก่อนวะ
ถ้าแต่งเองอะไม่ค่อยได้แต่งอย่างนี้นอกจากแบบแต่งไปงาน
อื
ออกงานไปเลย
ม มีความรู้สึกแบบ Victoria's Secret แต่ว่าไม่ได้มีแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะคะ นุ่นยังมีอีก เก้า คลิปที่ทำออกมาด้วยกันนะ ก็อย่าลืมตามไปดูให้หมดทั้ง สิบ คลิปเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย